ไป เร็วเร็ว
ดีนะอ้อมอ้อม
บอล เลือกจะยิงหรือจะจ่ายจับทีนึงแล้วเลือกเลยโอเค โอเคคู่ต่อไปไป
คุณต่อไปมา
คู่ต่อไปไปเร็ว บอล ไป จับได้ทีนึง โอเคยิงหรือส่ง เอ้ยก้าวลึก ดี
ไป
ไปเร็วไป ไป
เดี๋ยวรอบนี้ทำคอนเทนต์แล้ว
อาลีฟเร็ว
จะยิงหรือจะจ่ายโอ้โห แรงไปเข้ม
อืม เข้ม อ่ามีบอลอยู่ตรงสีส้มคุณโป้ให้บอลเข้มหน่อย โอเคอ่ะทุกคนทั้งหมดเลยดู
ถอยถอยรีวิวดู
ครูแบงค์จะบอกเทคนิคในการเข้าเสาสอง ครูแบงค์ถามว่าในการเข้าเสาสองเนี่ยถ้าเรายืนขนานกับเพื่อนบอล เดินทางจากเข้ม มาหานะ อาลีฟครูปีโป้ที่เป็น keeper อยู่ตรงนั้นขยับมาทันไหม ทันป่ะลองคิดภาพ ถ้ามันอยู่ไกลอ่ะทันไหม ทันทำไมไม่ทันอ่ะเข้มให้อาลีฟดิ ปึ้งครูปีโป้อ่ะทันไหมทันคืนบอลไปที่เดิม อาลีฟไปที่เดิม เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ เสาสองที่จะชาร์จเสาสองอยู่ควรที่จะต้องอยู่ลึกกว่าสถานการณ์นี้คุณปีโป้กับเข้มคุณโป้ต้องปิดเสาแรกตามประตูใช่ไหม
ใช่
คนที่ยืนเสาสองมารอโซนนี้ เลยอ่ะให้มา ให้มาปึ้งไอ้นี่พี่ เข้ม แบงค์เป็น sample อยู่ให้บอลมาปึ้งอ่ามันสามารถยิงได้เลยเพราะฉะนั้นคนส่งน้ำหนักทิศทางก็ต้องดีคนยิงก็ต้องพร้อม ถ้ามันยิงจังหวะเดียวตรงกรอบมีโอกาสเข้ามากกว่าจับ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นมันมีอีกนิดนึง ถามว่าเข้ม ทุกคนถามว่าอยู่อย่างเงี้ยแล้วทุกคนหันแบบเนี้ยถามว่าประตูถ้าเขาฉลาดเขารู้ไหมว่าเราจะส่ง รู้เพราะเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายของเรา body ของเรามัน มันตกมันไม่สามารถที่จะยิงได้เลยถูกป่ะแต่ถ้าคุณแบงค์จับมาปึ้งแบงค์จะยิง แล้วให้อย่างเงี้ย ถามว่าคุณแบงค์สามารถดึงครูปีโป้ให้ผวาด้วยได้ไหม
ได้
เออเนี่ยมัน
ผู้ช่วยอย่างนั้นก็ต้องออกมาตัดแล้ว
มันคือเทคนิคในการเล่นฟุตบอลเราจะต้องมี ลูกหลอกไม่ใช่ว่าบอล บอลมาหน่อยอ่าแบงค์ได้บอลมาขอบคุณมากอาลีฟ เออไม่มีคุณภาพเลย
โอ้ ไปกันใหญ่เลย
อาลีฟไปแตะวิ่งแตะเสา ไปเออจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก แต่พวกเองคิดว่าเวลาโค้ชขอบอลแล้วเตะไม่ตรงเองหัวเราะมันเป็นเรื่องที่ถูก โอเคอ่ะกลับไปที่เดิม อาลีฟพร้อมที่จะชาร์จต่อสองหน่อย เพราะฉะนั้นพอได้บอลเสร็จเนี่ยมันควรที่จะ หลอกหน่อย ใช่ไหม ถามว่าถ้าครูแบงค์รอบหน้า ครูแบงค์ทำเหมือนเดิม แล้วถ้าครูปีโป้อ่ะสมมติครูแบงค์ทำเหมือนเดิม ส่งครูปีโป้อ่านว่าส่งครูปีโป้ไปครูแบงค์ยังไม่ส่ง ยิงเสาแรกได้เลยไหม
ได้
เออ ก็เหมือนเรายิงจุดโทษนั่นแหละโอเคมา ครูแบงค์จะจ่ายลึกกว่าเดิมนะไป let's go let's go let's go โตกลับโตกลับ อาลีฟเลือกเลย จะยิงหรือจะจ่าย โอ้ยจ่ายดีนะน่ะเห็นไหม rebound เลย เอ๊ะ คู่ใหม่ไป
มาฟานมาคุยโป้นี่มา
อาเจฟานไปกับครูปิโป้
ฟานไปเปิดบอลดิ
อ่า เห็นไหมเวลาเล่นวิ่ง
เอานะฟานพร้อม
บอล ไปฟาน ยิงหรือส่ง เอเจฟานกูดกูต่อไปเร็ว
อ๋อ
มังกรถ่ายมาก่อน เขี่ยเลย
ก้าวยิงไม่คมอ่ะวันนี้
เขาเขี่ยแล้วไล่เลยนะไป ไล่ทีละคนนะทีละคนเก้ายังไงสองสอง
ดีไม่ขึ้นอ่ะเอาก้าวมา
ดีมากมังกรหลังเข้าโต้กลับไปเลย ไปเลยเล่นเลยเล่นดีเล่นดี ก่อนลูกสองจะส่งหรือจะยิงหลังเข้าหาเกิน ไม่สแกนหาไป เจบานเดินมาหน่อย เยี่ยมมากเกิน
ก้าวมา ก้าวมา ก้าวมาหนึ่งสอง
เย้ เติมสองหนึ่งหลังเข้า เยี่ยมมากเจฟาน เจระวังไม่ฟาวข้างหลัง ไม่มีใครเติมมาช่วยก้าวเลย
ฉีกออกไปดิมังกร หาช่องว่างหาช่องว่าง ก่อนหาช่องว่างรีบปิดเข้มเลย เดี๋ยวคุณพี่โป้จัดการมังกรเอง
เติมช่วยหน่อย
ปิดตัวนู้นดิปิดตัวนู้นดิ
มังกรเจฟานเรียกเจฟานยังไง
ก่อนให้แล้วไปดิ ก่อนก่อนนู่นน่ะ
เทิร์น ยิง โอ้ ไอ้มอร์ฟินออกมาเล่นดีกว่ากูพี่ป้อไปเป็นตัวมา มามามา
ไม่ไม่ให้น้องเล่นหน้า
สองศูนย์
สามศูนย์
ไปเร็วกูแบงค์ตัวฟรี
สามศูนย์แล้ว
อ่ะสามศูนย์กูแบงค์ตัวฟรีกูแบงค์ตัวฟรีนะ มาฟรีซ้ายมีรีบเติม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 รีบรีบต่อสองไปรีบสอง
เฮ้ยแค่มันมีผีไหม
รีบเอา
ก้าวไปเชื่อเลย
โอเคเอาส่วนหนารับบอลมาก่อน ใช้พุงใช้อกได้หมดเลยแต่อย่าใช้มือเยี่ยมมาก ก้าวหน้าประตู
โอ้ย
เอ๋คุยว่า
ไปดิเพื่อน
มาฟรีกูแบงค์ตัวฟรี โอ้ยยาวไปเปล่ามาฟรีลูกสอง มาฟรีลูกสอง
เฮ้ย
อ้า เจฟานบอกว่าโดนลูกลูกนี้โดน turn ไปไง
ไม่เป็นไรทุกคนถุงเท้าหลุดเพื่อยังน้ำเยอะ
สามหนึ่ง
กันใจ
ใครชนะ จะยิงก่อนหรือจะให้เขายิงก่อน
ยิงก่อน ยิงก่อนแล้วเขายิงก่อน
ให้เขายิงก่อนโอเคใครคนแรก
โอเค
เก้าเฮ้ยอลิสลุกขึ้น
เฮ้ยนั่งนั่งนั่ง
แล้วขอปิดฉาก
เออลิฟแก้ตัวจากในเกมในเกมยิงไม่เข้า
วัดเก้าก่อนวัดเก้าวัดเก้าขอปิดฉากแล้วปิดฉาก
อ่ะคุณป้อเป่า
พร้อมนี้ โอ้ย รีบสวยแล้วเนี่ยไม่ตรงกรอบ
สีขาวไอ้สีแดงไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงดีแล้วยิงฉีกแล้ว
ไม่เอาผมรับปิดท้ายพี่นั่นแหละไม่พี่นั่นแหละยิงฉุบใครยิงก่อน
สีแดงใคร
เป้า
ฮะ
เข้มมา
ไม่เป้าเดียวจบ
อ่าเข้มเข้มยิงเข้าทีมสีแดงจะขึ้นนำ
ไม่พี่ก่อน
หนึ่งลูก
เอาอันนี้แล้ว
ในเกมเล่นอย่างนี้นะครับ
ในเกมฟีฟ่า
อ้าวเสมอกันอยู่ สีเขียวใครอ้าวหมอฟินหมอฟิน
ปีน
เวลายิงจุดโทษครูแบงค์บอกว่าอะไร
วัดเท้าก่อนยิง
อย่ายิงตรงกลาง
ใช่ฉีกออก
ยิงตรงกลางแรงขนาดไหนก็ไม่เข้าพยายามเล่นมุมประตูไปไม่ทันหรอก ถ้าเรายิงเข้ามุมนะ
เข้า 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 เฮ้ย
หนึ่งศูนย์มังกรยิงเพื่อตีเสมอ
มันก็อย่าขอนั่งยิงให้ได้
ยิงผมขอ
เจฟานคนสุดท้าย
วิชาคนการค่ะ
แต่เจฟานยิงอาลีเป็นโก
ก็อ่อนมือนะอันนี้ก่อน
อืม
ให้อันนี้
โอ้
เย้ ยิบ
มันมันแรงแต่ว่ามันตรงกลางใช่ไหมพี่เขาเลยทานอ่ะ
อันนี้มันสู้ๆเว้ย
สีเขียวเก้า
ก้าวยิงเหรอ
ก้าวอย่ายิงลูกเลี่ยนนะ
เก้ายิงเข้าชนะเลย
ก้าวสู้สู้
ใกล้ไปบอก
ฮะ
ก้าวไม่เก่งก้าวไม่เก่งก้าวไม่เก่ง
ไม่หรอก
ไอ้น้ำใจนักกีฬานั่งซิกดาวที่ทีม
โครันโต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 
เอ้าเจฟานต้องยิงเข้าเพื่อเสมอแต่ถ้าเจฟานยิงไม่เข้าแพ้
อันนี้มันเป็นโก
อา อาลีเป็นโก
เฮ้ยอาลี
เจฟานยิงเพื่อเสมอ
อาลีเซฟไม่ได้ถ้าเซฟได้ชนะเลย คนไก่ก่อน
โอ้ยโอ้โห
อ๋อ
เตรียมฉลอง
และเจฟานยังไม่เป่าเลยใบเหลืองใบเหลืองใบเหลืองก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ใบเหลืองใบเหลืองใบเหลือง
ใส่ใบเหลืองเลยฟานถ้ามีอีกรอบนึงนี่ไล่ออกเลยนะแพ้ไปเลยนะ
พร้อม รอสัญญาณยิงเพื่อเสมอ โอ้ย สีแดงไปวิ่งรอบสนามสามรอบ
เย้เย้
นั่งโกงเพื่อนวิ่งเดียวนะ
เฮ้ยเร็วไอ้ก้าว
ไปยืดยืด
ทำอันนี้เร็วที่เราอันนี้ไว้อะ
ไปยืดไปยืด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก้าวมายกแขน
หนึ่งสองสาม
จ๋ามา
มอร์ฟินไปนั่งโดดเดี่ยวอ่ะ
สี่ห้าหกเจ็ด
เขากำลังแก้บอลอยู่ครับ
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รู้ไหม อยากได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เร็วไป
หนึ่งสองสาม
ช้าไป
สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบ
แถวแถว
เมื่อกี้ถ้าเรากำมือนี่เหมือนอย่าพูดในสองคนที่นะชายดานที่ใส่ฟุตบอลเลยไม่เตะ
ก้าอย่าลืมแก้บนนะ ฮะ
นี่เมื่อกี้เราเซฟท่าบุฟฟอนเลยที่ซีดานเคยยิงใส่อ่ะแต่บุฟฟอนเซฟได้
แล้วต้องต้อง
มีคนพูดอยู่
ไม่ใช่ เฮ้ย
ต้องบอกแถว
แถว
เอ้
ตรง
ดังๆ
แถวตรง
เอ้
นักกีฬาทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับโค้ชแบ
ขอบคุณครับโค้ชแบงกับโค้ชปีโป้ นักกีฬาทั้งหมดเลิกแถวเป็นดากอนเป็นดากอน
ปินาก้อนนี่
Sorry bro โอ้พี่ขอโทษครับครับผู้ขอโทษครับครับผู้ขอโทษครับครับผู้
Sorry bro วันนี้เรามาปิดคลิปกันแบบ
เจ็บ
Sorry
Sorry
ปิดคลิปกันแค่นี้นะครับบ๊ายบาย.